อุปกรณ์ที่ใช้ทำเอฟเฟกต์นะครับที่ผมใช้ทำเอฟเฟกต์อันนี้ เอฟเฟกต์ดวงตา ที่เป็นเปลวไฟแสงออกมา อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือคีมตัวช่วยหนีบเพราะเวลาลนไฟแล้วเราจะหนีบยืดๆมันออกมา อันนี้ไฟแช็ก ผมใช้ไฟแช็ก2อันเพราะว่าอีกอันนึงอ่ะผมตั้งสูงอีกอันนึงผมตั้งต่ำ เพราะว่า ส่วนของ เวลาผมจะลนเนี่ยมันจะมีส่วนของไฟต่ำที่เป็นสีฟ้า แล้วก็ไฟสูงที่เป็นสีส้ม ตรงไฟสูงที่เป็นสีส้มเนี่ยครับมันจะทำให้พลาสติกเนี่ยหลอมและไหม้เร็วมากเลยส่วนตรงไฟที่เป็นสีฟ้าเนี่ย มันจะหลอมให้ร้อนแต่มันจะไม่ไหม้ สองวิธีนี้เดี๋ยวดูในคลิปที่ผมทำนะครับว่ามันจะดัดแปลงและใช้ยังไงได้บ้าง ในการบิดในการแบบว่าให้รูปทรงมันออกมา แบบ flexible นะครับผม ต่อไปก็คือใช้แผง เหลือๆนี่แหละตัว runner นี่แหละของผมใช้สีแดงตัดส่วนสีแดงมาใช้ ครีมตัดเอาไว้ตัดแต่งนิดหน่อย น้ำสำคัญมากเลยกับกระดาษชุ่มน้ำ แล้วก็หัวเผื่อไปทาบ ผลงาน แค่นี้เองใช้แค่นี้ ก็จะทำเอฟเฟกต์ออกมาได้ประมาณนี้ ครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าผมทำยังไง โอเคครับเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะตัดแผง runner นะครับเลือกสีแดงนะครับแล้วก็จะไฟแช็กมาลนเนาะแล้วก็จะแบบ ยืดมาหน่อยแล้วก็เซตมันเวลารอมันให้มันแห้งแข็งก่อน แล้วค่อยลนจุดใหม่แล้วก็ทำไปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ น้องมันอาจจะมีแรงพ่อแต่บิวว่า มันน่าจะเป็นที่อากาศเข้าไปในข้างในอ่ะ ตอนที่ช่วงน้ำมันเบรกไม่มีเลยทำให้
นี่น้ำมันเบรกไม่ได้เติมเลยไม่เคยเติมเลย
ช่วงตรงปลายนะครับผมก็อยากทำให้มันแหลมเนาะให้มันเหมือนกับตรงปลายเพลิงอะครับก็คือจะลนไฟแล้วก็ยืดมันออกให้มันแหลมแล้วเราค่อยมาเล็มออกนะครับ พอผมดัดไปสักพักได้รูปทรงแล้วเนี่ยครับ อันหลักเนี่ยผมก็จะยึดเป็นตัวเฟรมหลักเพื่อที่จะติดดวงตานะครับ แล้วก็จะเอาชิ้นเล็กๆชิ้นอื่นๆเนี่ยมาลนไฟแล้วก็มาแปะกับอันหลักอีกทีนึง แล้วก็จะลนไฟให้มันได้ลวดลายที่มันโค้งอ่อนช้อยมากขึ้นให้มันเหมือนเปลวไฟนะครับ ช่วงนี้ผมก็เริ่มลนของอันชิ้นย่อยเนาะชิ้นย่อยๆเพื่อจะไปติดชิ้นหลักก็พยายามจะแบบลนๆบิดๆจัดรูปทรงให้มันแบบว่าแตกเป็นแบบรากไม้ให้มันกระจายกระจายออกไป เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะลนอีกสัก 2-3 หน่อเนาะนะครับ แล้วก็จะได้มาติดกับอันหลักนะครับ แล้วก็ ลนอีกทีนึงเพื่อที่จะให้มันแบบว่าเชื่อมมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็คือตัวหลักอ่ะมันมีเนื้อพลาสติกที่มันเยอะอยู่ผมอยากจะย่อยออกมาให้มันบางหน่อยครับแล้วก็สร้างรากให้มันเยอะขึ้นก็คือลนไฟแล้วก็ดึงจากอันหลักออกมานะครับแล้วก็ตกแต่ง ที่ผมทำก็จะ ทำโค้งๆตรงช่วงนี้นะครับ เพื่อที่จะรับ เผื่อเอาเทปมาติดได้ รับโครงหน้าของ ตัวหุ่นนะครับ ให้มันตรงกับเบ้าตาด้วย อย่างนี้ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกัน อีกข้างหนึ่งผมก็ ให้มันดูโค้ง โค้งเข้าเพื่อรับลูกตา
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเห็นว่า
ของหุ่นยนต์นะครับ
eye effect ของผมที่ผมทำเนี่ย
และจะได้ติดเทประหว่างตรงขอบ
ในการลนไฟเนี่ยครับในการต่อแล้วลนไฟเนี่ยมัน
ถึงตรงดวงตาได้
มี shading ของมันอยู่แล้วเนี่ยคือสีแดงกับสีดำนะครับ
อันนี้ข้างหนึ่ง
ผมว่าไม่ต้องพ่นสีอ่ะก็ดูดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดอยากจะลองพ่นสีก็ได้นะครับแล้วก็ลองไล่ shading ดูผมว่าน่าจะสวยกว่านี้ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งครับถ้า ตัว ผลงานมันดูด้านๆไปอ่ะเอาความร้อนลนนิดนึงนะครับมันจะทำให้เกิดความเงาขึ้นและจะดูสวยเลยทีเดียว ก่อนที่ผมจะประกอบทุกอย่างให้ดูเนี่ยครับผมก็ขอแวบมาเติมลาย panel ของตัวหุ่นให้มีรายละเอียดมากขึ้นกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่าพอมันแบบมีลาย panel แล้วก็มีดวงตา eye effect แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับในตอนจบ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ค่อยๆไล่จิ้มไปแต่ละจุดแต่ละจุด จนทั่วโมเดลครับ ขยับขาขยับแขนดูจุดไหนเช็คจุดไหนที่ยังไม่ได้จิ้มก็ค่อยๆจิ้มไปนะครับใจเย็นๆ
โอเค ต่อไปผมจะมาทำการเช็ด panel line ออก ที่มันเกินๆนะครับ
หลังจากที่ผมแต้มลาย panel ไปจนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาทำการเช็ดลาย panel ด้วย ทินเนอร์นะครับ เทคนิคในการแต้มเนี่ยลาย panel เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ จิ้มจิ้มไปก่อนเลอะนิดหน่อยเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดทีหลังได้ ตอนนี้ผมก็จะเอาทินเนอร์ลงใน cotton bud นะครับ แล้วก็จะมาเช็ดเก็บรายละเอียด ใครที่เริ่มต้นอยากจะต่อนะครับ ผมแนะนำถ้าจะตัดเส้นเนี่ย คนที่อยากได้งบถูกก็เป็นปากกานะครับ แต่ว่าปากกาเนี่ยผมว่า มันจะยากกว่าการใช้น้ำยาลาย panel นะครับ ถ้า อยากให้มันง่ายและออกมาสวยอย่างรวดเร็วครับ ผมว่าใช้ลาย panel จะดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ
อันนี้หลังจากที่ผมทำเอฟเฟกต์เสร็จแล้วครับ ผมก็มาติดเทปนะครับ มันจะมีร่องระหว่างตรงช่วงแก้มกับตรงช่วงเขาครับ ติดระหว่างตรงนี้เอาเทปยัดเข้าไป แล้วเอฟเฟกต์มันก็จะติดอยู่
อันนี้ผมใส่ให้ดูนะครับ จะเป็นก่อนตัดเส้นโมเดลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสร็จเรียบร้อย เสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ตัดเส้นเรียบร้อยแล้วก็ใส่ Eye Effect นะครับ ถ้าทุกคนชอบสิ่งที่ผมทำนะครับ ใน hobby เนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ กดทุกอย่างเลยครับผม กระดิ่งกระดึง และติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรบ้าง ขอบคุณครับ